เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้เราอยู่กับตัวของ Luna นะครับผมในตำแหน่ง jungle เนาะและแนวทางในการเล่นของผมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ใน rank Grandmaster 39 ดาวนะครับผมก็มาดูกันว่าตัวของ Luna เนี่ยจะมี Impact กับฝั่งตรงข้ามสูงประมาณเท่าไหร่นะครับตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งเนาะในการ solo rank นะครับผมและในส่วนของ Arcana เนี่ยเราจะออกตัวของดาบฟาร์มเวทเลยนะครับเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่นิยมสุดๆแล้วนะครับผมก็ออกตามกันได้เลยนะครับในส่วนของ Arcana เนี่ยเราจะออกตัวของจันทาแดงฉาดนะครับ10 เม็ดเลย Arcana สีฟ้าเนี่ยก็ล่า 10 เม็ดนะครับผมส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเนตรแห่งจิตเนาะล็อกไว้เลยนะครับผมโจมตีเจาะเกาะเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมไป ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆ
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า 200,000 คน อย่าลืมแอดมินต้น TP7
เอาเลยครับผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เริ่มเกมมาผมก็ขอแนะนำให้ไปที่ buff ฟ้าก่อนนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ mana เยอะมากๆนะครับพอๆกับหานสิ้นเลยนะคือถ้ามันไม่มี mana เนี่ยมันก็ใช้ ultimate ไม่ค่อยจะได้นานนะครับผมใช้แป๊บๆมันก็หมด ก็แนะนำให้อัพไปที่ skill 1เลยแล้วกันส่วนการฟาร์มเนี่ยก็ต้อง buff ฟ้าก่อนเสมอนะครับจะไป buff แดงไม่ได้นะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะใช้ mana สูงนะครับผม ผมเคยสอนเล่นตัวของ Luna ไว้แล้วนะครับผมพร้อมกับการ combo เนาะก็สามารถไป search เล่นได้นะครับดูไม้เลดี้ดิเฮ้ย trick ใหม่เหรอผมไม่เคยเล่น trick นี้เลยนะดูดิไม้เลดี้มันไปอยู่หลัง buff แดงแล้วก็ตีเอาได้ด้วยไง เดี๋ยวเราต้องไปรับมันนะครับผมขอเตียคีคลิปก่อนแล้วกันถ้ามันโดนไล่นะ ตัวของอาลีกับตัวของซื่อ เอามันจริงนั้นอะอีซิงเหรอโอเค รับพอแค่นี้นะครับผมพอให้ฝั่งตรงข้ามไม่ไล่ต่อพอละเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มต่อเลยแล้วกัน ก็ skill หนึ่งเนี่ยมันเป็นการฟันคลื่นออกไปด้านหน้านะเป็นคลื่นดาบนะครับผมส่วนการโจมตีปกติเนี่ยหากว่าเราโจมตีปกติ 2 ครั้งนะครับมันจะเป็นการเก็บ stack เนาะการโจมตีปกติครั้งที่3เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยคลื่นออกไปนะครับผมก็จะเป็นการทิ้ง stack ให้กับศัตรูนะครับผมซึ่งทุก stack เนี่ยมันสามารถเอาไว้ combo กับ ultimate ของตัว Luna นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยใช้ ultimate แบบไม่จำกัดนะครับผมที่จะมาจำกัด ultimate ได้ก็มีเพียงแค่ เรา combo หลุดกับตัวของ mana ไม่พอเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต่อ combo เก่งๆเนี่ยบอกเลยว่า ultimate ไม่มีวันหมดนะครับผมใช้ได้ยันจน mana หมดเลยนะ มาส่วน skill 2ก็เป็นการรวบ creep หรือว่าศัตรูเข้ามาหาเราเนาะเดี๋ยวขอเก็บตัวของ ตัวนี้ก่อนแล้วกันมีเน่นะครับผมตัวนี้ผมเพิ่งทำคลิปไปล่าสุดเลยปึ๊บปึ๊บอ่ะเก็บงานนะครับผม ulti ออกมาเลยนะเห็นไหมคือผม ulti ได้เรื่อยๆนะครับหาว่าศัตรูเนี่ยติด stack ของเรานะครับผมซึ่งการเก็บ stack ก็ง่ายๆนะครับตีปกติ2ครั้งนะครับผมการโจมตีปกติครั้งที่3ก็เป็นการ mark stack เนาะ skill 1ก็มี stack นะครับผม skill 2ก็ติด stack นะครับผมทุก skill ติด stack หมดเลยเห็นไหม ปึ๊บไม่ถึงนะ แล้วออกมาก่อนแล้วกัน ไอตัวอีซิงน่าจะเจ็บมากนะครับไม่กล้าจะไล่ต่อด้วย ไอตัวของเป้งไม่รู้ว่ามี ultimate หรือเปล่า เราไม่มี ulti นะครับ กด 2 ไปก่อนนะ ซับ <laughs> ดูซับความเสียหายนะครับ เอาโล่มากันตัวของเทนเบิร์ดของมัน
The enemy's Azure Golem.
มันน่าจะกลับนะ เดี๋ยวเราขอแวะ buff ฟ้ามันก่อนเลยกันปึ๊บเห็นไหม ติด stack ก็ ulti รัวๆนะครับผมเห็นไหมทุกครั้งที่มันติด stack เนี่ยเราสามารถใช้ ultimate ได้นะครับผม ก็สำหรับใครที่เล่นตัวของ Luna ไม่เป็นเนี่ยในคลิปนี้ไม่มีการสอนเล่นนะครับ จะมีเพียงแค่การเดินเกมเท่านั้นนะ ส่วนคลิปสอนเนี่ยมีคลิปแยกไว้แล้วนะครับ โอ้โหแล้วเลือดเรามีประมาณแค่ครึ่งหลอดเองอะคือฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมตรงโซนนี้นะ เหมือนมันจะมาเอาดาว เอ้ยเอา buff คืนแล้วเนี่ย ผมเล่นไม่ได้ว่ะทุกคนดูดีมีแต่ทีมมาหน้าทีมมันหมดเลย4ตัว เดี๋ยวขออนุญาต warp กลับก่อนแล้วกัน เราเสีย buff ฟ้าไปนะครับ แต่ว่ายังดีนะคือผมไปเอา buff ฟ้าของตัวของเป้งมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่ง fight หน้าเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเล่นได้ต่อนะ ตอนนี้มังกรยังไม่เกิดนะครับ ผมจะลงไปเล่นล่างก่อนไปเคลียร์ wave นะครับผมถ้ามีโอกาสเราจะ warp ขึ้นไปป้อมบนแล้วกัน หรือว่าเอา buff แดงก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค ติด stack นะครับผมรวบไล่ไปก่อนเลยปึ๊บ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  stack หมดนะครับ ไม่งั้นในตัวของเมเน่เนี่ยน่าจะได้เกิดใหม่นะ ไม่กลับด้วยนะครับปึ๊บงั้นต่อเลยแล้วกัน โอ้โหไอ้ดุน ได้ปะโอ้โห ไม่ตายอีก ไอตัวแคสเลนผมไม่น่าไปตีตัวมอนตัวนี้ตั้งแต่แรกนะ ถ้ามันมายืนกดตั้งแต่แรกเราน่าจะได้ kill นะครับ เพราะว่าไอตัวเมเน่มันไม่ถอยด้วยไง โอเคเดี๋ยวเราตี creep ตัวนี้ก็กลับไปเอาตัวของ buff แดงต่อเลยแล้วกัน รอ 4 นาทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นจะไปเล่นตัวของ และไอ้ดุนมันขึ้นไปบนด้วยนะ ผมต้อง เคลียร์ wave ล่างก่อนนะ เราจะทิ้ง wave ไปตัวเมเน่ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปตี buff แดงต่อแล้วกันนะ โอเคย้ำนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะดูเกมสอนเล่นตัวของ Luna เนาะพร้อมกับตัวของการต่อ combo นะครับ ก็ไป search ใน YouTube ได้เลยนะครับ ว่าสอนเล่น Luna นะครับ HOK ลงท้ายด้วยคำว่า MonEl นะครับ ก็จะเจอคลิปสอนของผมนะ สามารถเข้าไปกดดูกันได้นะครับเพราะเกมนี้เป็นแนวทางในการเดินเกมเท่านั้นเนาะเป็นการกด solo rank นะครับใน rank Grandmaster ดาวที่ 39 ของผมเลย โอเค ตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวของ buff แดงมาละ เดี๋ยวเราขอเล่นกับตัวกลางมันก่อนแล้วกัน มีใครบ้างเนี่ย โอ้โห แล้วโดนตัว roam มันขัดด้วย ปึ๊บปึ๊บ roam เราเป็นตัวของยาเลียนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยมาเสริม ถ้ายาเลียเล่นได้ดีนะครับผมเกมนี้บอกเลยว่า Luna God Map นะครับผม มันจะทำให้เราอึดขึ้นนะ โอ้โห แล้ว4ตัวทุกมุมด้วยปึ๊บต่อ combo ไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไล่มันไม่ได้ก็ต่อ combo นี้ครับ รอรวบนะปึ๊บปึ๊บรวบอีกทีนึง หลุดออก อ่ะเรียบร้อยนะครับ ได้มา2 kill สวยงามจัด แต่ว่าเราไม่ได้ตัวของ Object นะครับ แต่ยังดีนะ เรา fight นี้เราเสียแค่ตัวของมาโคแค่ตัวเดียวนะ เราได้มาถึง 3 ตัวเลยครับ ถือว่าคุ้มกว่านะครับ แต่ก็เสียดายอยู่ไม่ได้ตัวของ Object อ่ะคือเมื่อกี้มันมีแค่ผมกับตัวของยาเลียเล่นกันอยู่2คนไงเดี๋ยวผมขอไปรับตัวของไมเลดี้ก่อนนะครับมันโดนไล่ ไออีซิงกับเมเน่ไล่มันไม่รู้ผมจะไปรับทันปะ ไม่ทันด้วยไอเมเน่มันวิ่งไวนะครับ skill ทุก skill ของมันเคลื่อนที่ได้หมดเลย มันจะเอาป้อมเราด้วยนะโอเคเคลียร์ creep ออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมแก้มือให้ตัวของไมเลดี้นะครับไม่มี stack อ่ะปะต่อ combo creep ไปเรื่อยๆนะครับ หลุดไป1 combo นะ โอเคยาเลียกับตัวของดุนอยู่ตรงกลางนะครับ ปึ๊บโอ้ยลานตีไม่ถึงด้วยมาตีสดเลยแล้วกัน skill 1ปาดไป ตัวที่4นะครับมันขยันหนีจริงๆเลยคือผมต่อ <laughs> stack หลุดทีนึงไงไอตอนรวบ creep อ่ะมันไม่ติดอ่ะ ไม่งั้นนี่เราได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวขอแวะเอาตัวของ God Slayer ก่อนนะครับคือเราอ่ะไม่ได้ตัว Object Dragon มานะเพราะงั้นเราก็มาตีของ God Slayer แทนแล้วกัน ถือว่าทดแทนกันได้นะครับตัวของ Luna เนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งในช่วงมันไม่ได้เก่งมากในช่วงต้นเกมนะคือมันจะเก่งมากๆในช่วงกลางเกมจนถึง late นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัว late นะมันก็พอเล่นได้ถูกๆไถๆนะครับในช่วง ต้นเกมกลางเกมนะครับแต่ว่ามันก็แรงนะครับทุกคน ถ้ามันมีตัวชงให้มันหรือว่ามีตัวเลือดน้อยทีมเข้าเป็นออกเป็นแบบเนี้ยตัวของ Luna ก็เล่นได้สบายนะครับสำหรับคนที่มันเล่นชำนาญแล้วนะหรือว่าต่อ combo basic เป็นนะครับใช้ร่วมกับ ultimate เป็นอย่างเงี้ยตัวของ Luna เนี่ยมันเอาไปกด solo rank ได้สบายเลยนะครับที่มันจะแพ้ก็น่าจะมีแค่ตัวพวกตัวล็อกอะเนาะตัวอย่างตาจีตัวเหลียงอะไรประมาณนี้นะครับตัวของ ตรงหวงอย่างเงี้ยเอาไว้จับอย่างเงี้ยตัวของไอตัว Luna ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับถ้ามันโดนจับนะแต่ถ้าเข้าออกเป็นมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็แนะนำหลบไอ้พวกนี้ดีกว่านะมันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนะครับสำหรับตำแหน่งที่เราต้องเข้าไปแล้วก็ไปรวบ skill 2เนาะคือตัวของ Luna เนี่ยมันต้องเข้าออกเข้าออกเป็นจังหวะนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอรวบนะปึ๊บโอเคนะครับผม fight นี้เราได้มาตัวหนึ่ง แล้วคือฝั่งตรงข้ามเสีย3ไง มันเข้าไปเล่นต่อไม่ได้อะเดี๋ยวเรารอมันจะแหลมมาปะ ได้นะเนี่ยนี่ ultimate สั้นไปไม่ถึง โอเคต้องถอยออกอ่ะทุกคน มันเล่นในสุดเลยเว้ย <laughs> คือถ้าเมื่อกี้ผม ulti มันโดนนะเราน่าจะต่อไหลตัวเก็บอาลีได้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่เสียดาย มันไออีซิงมันอยู่ไกลไปนะ ไอดุนไม่กลับด้วยอาเรียบร้อยครับผมเก็บตัวของ อาลีได้นะ อาลีมันโลด้วยแหละมันไม่ยอมกลับบ้านนะครับ
Your team has destroyed a turret.
จะเล่นบ้างเราเพิ่งเคลียร์ wave บนไปนะ บน ไม่มีตัวมาเล่นกับเราอะรอดูกลางก่อนนะครับว่ามันจะเล่นปะไมเลดี้โดนเติมแล้วเนี่ยรับมันก่อนแล้วกันโอ้ยเสีย ultimate อีกอะ คือผมพุ่งไปเลยตัวของของเป้งมัน dash หลบก่อน <laughs> ก็คืออย่างที่บอกนะครับทุก stack เนี่ยมันสามารถเล่นกับ ultimate ได้นะครับแต่หากว่า ฝั่งตรงข้ามหรือ creep เนี่ยมันไม่มี stack บนหัวเนี่ย ultimate มันก็จะติด cooldown นะครับ เอมิเน่ขึ้นไปเติมด้วย ulti ผมอีกตั้ง3วิอ่ะมันโอ้โหอยากลำจัดเลยแล้วดูเลือดแต่ละตัวดิ เปิ๊บไปเข้าไปขู่ก่อนเปิ๊บขู่แล้วก็ออกครับผมไปแล้วจ้าขู่เฉยๆ <laughs> คือมันเป็นตัวมันค่อนข้างจะโกงเนาะเข้าออกเข้าออกได้สบายนะครับวิแล้วโดนปิดหลังด้วยเอาละ ultimate ผมไม่ติดอีกแกเรียบร้อยครับผมโดน shutdown แลกกับตัวของเป้งมานะ mage เราอยู่ล่างเฉยเลยอ่ะ mage เมื่อกี้มันยังอยู่กลางอยู่ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวขอบอกมันก่อนนะครับผมว่า mid we need โอ้ยอะไรวะเนี่ย we need you คือมันเมื่อกี้ mage มันลงไปล่างอะถ้ามันมาเลนบนเมื่อกี้นะน่าจะหมดไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจ้ำไปเอาตัวของ buff ฟ้ากันก่อนนะครับผม ตอนนี้เราโดน shutdown ไปหนึ่งแล้วนะปึ๊บโอ้ยหลุดอีกแก คือผมชอบ <laughs> stack มันยังไม่ทันติดแต่ผมชอบกด ultimate ไปแล้ว บางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทันนะครับโอเคช่างมันนะเดี๋ยวกลับไปเอา buff ฟ้าต่อดีกว่า เปิ๊บเปิ๊บเห็นไหมพอมี stack บนหัวเนี่ยเราก็กด ultimate ได้เรื่อยๆนะครับ skill หนึ่งใช้ไปแล้วถ้าโดนมอนหรือศัตรูมันก็ติด stack เนาะซึ่ง stack เนี่ยมันสามารถโดนได้ทุกตัวบน map นี้เลยนะครับผมยิ่งมี stack เยอะเนี่ยอุ้ยแล้วโดนขัดอีกแล้วเมเน่ขัดผมแล้วมันยังไงรวบไปก่อนนะครับผมแล้ว fight นี้เราลำต่อแล้วหลุดอีกแล้วนะครับตีสดไปเลยแล้วกันมาอย่างน้อยเราก็เกิดนะครับนี่ไง ตีสดครับผมเอาดิ ulti หลุดแต่ตีสดไหวอะ คือฝั่งตรงข้ามนี่เสียไป4นะครับเหลือเพียงแค่อีซิงตัวเดียวนะ ถ้ามันมี creep ฝั่งตรงข้ามดันมานี่ผมจะลำในป้อมให้ดูเลย แบบนี้ก็สวยดีครับผมนี่ไงล่ะปุ๊บตีเก็บ stack ปุ๊บเรียบร้อยครับเก็บงานไม่ตายด้วยกด skill 2ซับ damage ไปก่อนนะครับ โคตรเก่งอะระยาเลียเข้ามาซับป้อมให้แบบนี้นะครับผมไม่ตายด้วยนะครับผม9 kill นะ แล้วไม้เลดี้แท็กป้อมไปก่อนแล้วนะครับผมตีป้อมดีจ้ะเราไม่บวกนะจ๊ะตีป้อมอย่างเดียวจ้ะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ gameplay และก็ แนวทางในการเล่นของตัว Luna นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการกด solo rank ใน rank Grandmaster นะครับ คาดว่าเกมนี้เราก็ 39 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ MVP เป็นของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบนะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครแบบไหนนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครนะบ๊ายบาย